ไปหรือเปล่าว่าเคยยอดเหล็กเพชรเคยแพ้ก้าวหน้ามาที
เดี๋ยวก็รู้ครับ
เด็กก็รู้เป็นไงยอดเหล็กเพชรไฟต์ล่าสุดมีความมั่นใจแบบโอ้โห
ดีครับน้องร่างกายเขากลับมาดีครับอันนี้เรายอมรับว่าน้องร่างกายกลับมาดีนะความมั่นใจนะ
เนาะ พอน้องร่างกายกลับมาดีแล้วพี่ร่างกายเป็นไง
เราก็เริ่มดีแล้ว
เริ่มดีแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้โหดูหน้าอก ตึบๆเลย
ร่างกายกลับมาจากที่อ้วนไปตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่แล้วครับ
น้ำหนักเข้าที่เข้าทางเร่งขึ้นไหม
เร่งขึ้นครับ
ไฟต์ที่แล้วก็เห็นแล้วว่าถือว่าผ่าน
ใช่ครับแต่ว่าเราหยุดไปนานแล้วลดน้ำหนักเราก็เหนื่อยด้วยครับไปแล้ว
นะ ไฟต์นี้30 ธันวาคมที่ภูเก็ตยอดเหล็กเพชรภาค2ความมั่นใจเป็นไง
เต็มร้อยอยู่แล้วครับพี่เรา
ทีเด็ด
ไปเต็มร้อยแน่นอนครับ
ทีเด็ดอยู่ที่แข้งซ้ายไหม
ครับผม
นอกจากแข้งซ้ายมีอะไรไหม
มันก็ต้องดูจังหวะครับพี่
ฝากไลน์แฟนมวยหน่อยดีกว่า
ก็ฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ก้าวหน้าด้วยครับก็ไฟต์นี้จะทำให้ดีที่สุดครับผม
ขอให้โชคดีครับน้อง
ครับผมสวัสดีครับ
สู้ๆครับผม ก้าวหน้า
ถ้าเพื่อนๆติดตามข่าวสารทาง Facebook Fanpage คุยเฟื่องเรื่องมวยบายกุมารดำครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่วนคนที่ติดตามทาง Channel YouTube กุมารดำมวยไทยช่วยกันกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ และก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่มีที่ลุ้นมวยนะครับ เปิดให้บริการแล้วครับมวยพักยกกุมารดำระบบออโต้ฝากถอนรวดเร็ว24ชั่วโมงนะครับฝากขั้นต่ำ50 บาทลุ้นมวยขั้นต่ำแค่10 บาทเท่านั้นแอดเข้าไปเลยนะครับที่ @411RZNDA ตามภาพด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับฝากเอาไว้ด้วยวันนี้กุมารดำไปแล้วครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ